สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดครับคุณผู้ชมมีของมานิดหน่อย นะครับ มีของมานิดหน่อย มีอะไรสวยๆบ้าง แวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ของค่อนข้างหายากคุณผู้ชม ฝนก็ตกเยอะนะครับนะบ้านผมฝนตกเยอะมาก รายการแรกเป็นเอื้องมาลัยแดงครับคุณผู้ชมมาลัยแดงเป็นกล้วยไม้ป่าที่แบบว่าเลี้ยงใส่กระถางฟื้นรอดนะครับเนาะแตกยอดใหม่มาหมดแล้วคุณผู้ชม ก็จะ คุ้มค่าหน่อยนะคุณผู้ชมดีกว่าซื้อไม้กำที่เป็นมัดๆไปปลูกกว่าจะสวยแล้วก็ฟื้นในขนาดนี้ก็ต้อง 2-3 ปี 2 ปีแหละคุณผู้ชม 2 ปีอย่างต่ำมาตรงกลางนะครับเป็นเอื้องเขาแกะคุณผู้ชมวันนี้ได้เขาแกะไม้กอมาแล้วก็กำลัง แทงดอกคุณผู้ชมกอนี้นี่แปะต้นไม้นี่คือสวยเลยแหละนี่คุณผู้ชมมีช่อดอกด้วยได้เห็นดอกด้วยนะครับนะเขาแกะ เริ่มออกดอกฤดูกาลนี้นะครับเนาะเริ่มออกดอกแล้วแหละเขาแกะนะครับมีทั้งแบบว่ากอเล็กนะครับแล้วก็กอใหญ่มีมากมายหลายราคาเล็กๆหน่อยก็250 บาทนะครับใหญ่ๆก็ ราคาแพงอยู่นะคุณผู้ชมเป็นพันนะครับนะเล็กๆก็มีนะครับ250 บาท กอนี้สวยคุณผู้ชมกอนี้สวยเป็นฟอร์มตั้งนะคุณผู้ชมและช่อดอกก็ตั้งขึ้นนี่ปลูกใส่กระถางนี่งามเลยแหละคุณผู้ชมปลูกใส่กระถางไม้สักนะครับเนาะหรือเป็น กระถางพลาสติกก็ได้นะครับเนาะ สวยเลย กอใหญ่ๆก็มีคุณผู้ชมอันนี้นี่ก็แปะต้นไม้งามเลยคุณผู้ชม มีต้นออกรอบกอเลยนะครับหลายทิศทางแล้วก็ที่สำคัญคือมีช่อดอกออกทุกต้นเอาไปปลูกแล้วก็รอดูดอกได้เลยคุณผู้ชมนะครับติดต่อเข้ามาเบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้ 0882721656 รายการที่2เป็นเอื้องเขาแกะนะครับเอื้องเขาแกะมันก็จะมีสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีม่วง สีม่วงอมฟ้าๆหน่อยขาว นะครับเนาะรายการถัดไปอันนี้เป็นช้างงาเดียวกระถางใหญ่คุณผู้ชมแล้วก็แตกหน่อสวยงามนะครับช้างงาเดียวอันนี้ลิ้นสีม่วงนะครับนะค่อนข้างหายาก แต่ละกระถางก็10หน่อขึ้นนะคุณผู้ชมกระถาง 10 นิ้วกระถางพลาสติก10 นิ้วแล้วก็แตกหน่อออกมา ช้างงาเดียวเขาจะแตกต้นเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นหน่อแบบนี้เลยนะครับพอลำต้นเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะออกดอกนะครับเนาะพอเขาออกดอกเสร็จใบเขาก็จะร่วงทั้งหมดนะครับนะ เอื้องผึ้งกอใหญ่ยังมีเจ้าไม่มีเจ้าของนะคุณผู้ชมยังไม่มีเจ้าของนะครับใครสนใจก็จับจองได้ไหมไม้กอใหญ่นะครับเนาะรายการถัดไปอันนี้เป็นพญาช้างนะครับคุณผู้ชมหรือเอื้องพญาฉัตรทันนะครับเนาะเป็นไม้ป่าเลี้ยงแล้วรากเกาะแตกใบมาแล้วนะครับนะเป็นพญาฉัตรทัน กระถางนี้เป็นฟ้ามุ้ยเชียงใหม่นะครับต้นนี้มาจากเชียงใหม่นะเขาบอกว่าฟ้ามุ้ยเชียงใหม่สีดอกค่อนข้างสวยแล้วก็มีลายตารางชัดนะครับนะอันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับคุณผู้ชมแล้วแต่ละต้นนะครับเนาะบางต้นก็ลายชัดบางต้นก็สีเข้มนะครับแต่ว่าเป็นไม้เลี้ยงแล้วฟื้นแล้วรอดแล้วไม่ตายแล้วนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องคำกิ่วครับคุณผู้ชมคำกิ่วตัวนี้เป็นคำกิ่วตัวธรรมดานะครับตาไม่ดำนะครับเนาะแล้วก็บอกว่าแตกหน่อคุณผู้ชมแตกหน่อสวยงามฟูฟ่องเลยนะครับนะ หลายลำเลยแหละคุณผู้ชมแล้วก็ ที่สำคัญคือรากคุณผู้ชมดูรากฟูมากนะครับเนาะ รากฟูออกมาจากกระถางคือแบบ ฟินสุดๆคุณผู้ชมเอาไปแขวนต่อเอาไปดูแลต่อพยายามอย่าให้รากเขาแฉะนานเกินนะคุณผู้ชมถ้าฝนตกเยอะๆก็แนะนำเอาเข้าร่มนะครับนะ พวกนี้เขาจะไม่ชอบให้แบบว่ายังไงอะรากแฉะนานคุณผู้ชมถ้ารากแฉะมันก็จะเน่าง่ายนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องเงินนะครับนะเป็นเอื้องเงินตัวธรรมดาคุณผู้ชมอันนี้ดอกหอม เป็นไม้กอนะครับเลี้ยงมาแล้ว 2-3 ปีแตกหน่อ นะครับนะแล้วก็มีดอกด้วยคุณผู้ชมลำเก่าลำแก่เขาจะออกดอกหมดเลยนะเราไม่ควรตัดทิ้งนะคุณผู้ชมเขาสามารถให้ดอกได้ทุกตาดอกที่ยังไม่เคยออกเขาก็จะออกดอกแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเอาไปแขวนรอดูดอกนี่คุณผู้ชมลำที่ไม่มีใบลำเก่าแบบนี้เขาก็สามารถให้ดอกได้เราไม่ต้องตัดทิ้งนะเราตัดที่มันเป็นแบบเหี่ยวๆแบบนี้เราตัดทิ้งได้เลยอันนี้มันหมดน้ำเลี้ยงแล้วนะครับเนาะเอาไปแขวนได้เลยเอื้องเงินตัวนี้ดอกหอมนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายเป็นไม้แดดคุณผู้ชมชอบแดดชอบอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับนะแขวนแบบนี้สวยเลย เอื้องเงินนะครับนะเอื้องเงินเอื้องเงินก็ต้องปลูกคู่กับเอื้องคำคุณผู้ชม เหมาะสมมากเอื้องเงินกับเอื้องคำนะครับปลูกคู่กันแต่ว่ากอนี้เป็นคำตาดำนะครับเป็นกอเดียว มีกอเดียว แล้วก็ นอกนั้นจะเป็นเอื้องคำหลวงนะครับคุณผู้ชมนี่เอื้องคำหลวงเป็นไม้กอนะครับนะปลูกคู่กับเอื้องเงินนี่โอ้โหงามเลยทีเดียวมีขนาด หลายกอนะคุณผู้ชมขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับราคาก็แตกต่างกันไป250 350ใหญ่ๆก็ 500-600 นะครับพวกนี้เป็นเอื้องคำไม้กอคุณผู้ชมไม้กอก็จะปลูกง่ายนะครับปลูกง่ายฟื้นตัวไวนะเวลาให้ดอกก็จะออกหลายช่ออลังการไม่ต้องซื้อกอเล็กกอน้อยไปปลูกคุณผู้ชม ซื้อกอเดียวคุ้มเลยนะครับนะรายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องช่อม่วงนะครับช่อม่วงเป็นกล้วยไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมดอกก็สวยนะครับเนาะเอื้องช่อม่วงติดขอนไม้นะครับเนาะติดขอนไม้รากเขาก็จะขยุกขยุยแบบนี้แหละคุณผู้ชมจะไม่ใช่เป็นรากอากาศ ซะเลยทีเดียวนะครับเนาะติดกิ่งไม้ด้วยนะครับเนาะเป็นรากอากาศด้วย เลี้ยงง่ายชอบแดดนะคุณผู้ชมรายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องเงินนะครับเอื้องเงินแดง เอื้องเงินแดงก็ดอกสวยนะคุณผู้ชมดอกจะออกเป็นสีส้มๆเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมอันนี้เป็นไม้กอเดียวแล้วก็แตกหน่อเยอะมากใส่กระถางเบอร์ใหญ่ๆนะครับนะแขวนในที่โล่งแจ้งนะครับนะหม่อนไข่คุณผู้ชมรายการถัดไปเป็นหม่อนไข่นะครับหม่อนไข่ไม้กอคุณผู้ชม แตกหน่อเยอะมากช่วงนี้ฝนตกแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับไม้มันก็จะสดไวขึ้นคุณผู้ชมรากเขาก็จะเกาะวัสดุปลูกนะครับคอยใส่ปุ๋ยแล้วก็คอย พ่นยากำจัดเชื้อราให้เขาบ้างนะครับช่วงนี้นะมันฝนตกเยอะรากมันก็จะชื้นมันก็จะเปียกมากไปมันก็จะทำให้ละเป็นโรคเน่าได้นะครับแล้วก็พ่นยากันเชื้อรากันไว้ นะครับนะแล้วก็รายการนี้เป็นเอื้องเงินหลวงนะครับเอื้องเงินหลวงแตกหน่อเยอะมากคุณผู้ชมอีกไม่นานก็จะเกาะเต็มกระถางแล้วก็จะเป็นพุ่มสวยนะครับเนาะเงินหลวงหน้าตาดอกแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะดอกสีขาวข้างในเป็นออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับนะดอกใหญ่มากตัวนี้เป็นเงินหลวงฤดูแล้งนะครับคุณผู้ชมดอกเขาจะออกตรงส่วนปลายส่วนลำที่มันไม่มีใบถ้ายังไม่เหี่ยวก็ไม่ตัดออกนะครับนะเขาสามารถให้ดอกได้ รายการสุดท้ายคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องกุหลาบแม่เมยว่างหนึ่งกระถางนะครับจากวิดีโอก่อนเนาะสวยแล้วฟื้นแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะออกดอกแล้วนะครับเอาไปแขวนดูแลชมต่อได้เลยเขาแกะนี่โอ้โหดอกดกมากคุณผู้ชมเขาแกะมีหลายกอนะครับมีหลายกอกอเล็กกอใหญ่ไลน์เข้ามาสอบถามไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะมาลายแดงมาลายแดงก็งามแล้วฟื้นแล้วคุณผู้ชมซื้อเวลานะครับเนาะเขาก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้คุณผู้ชมของค่อนข้างหายากเนาะก็จะนานๆลงวิดีโอครั้งหนึ่งนะครับนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับนะเวลามีสินค้าใหม่ๆผมก็จะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเนาะแล้วก็ ดูแล้วก็รบกวนจดชื่อไว้แล้วก็โทรเบอร์มา ที่ขึ้นข้างบนนี้นะครับ 0882721656 จะแอดไลน์ก็เบอร์โทรนี้นะครับ ค่าจัดส่งต่อรอบแบบโอนนะครับ 80 บาท แล้วก็เก็บเงินปลายทางคิด 100 บาทนะครับ สะดวกแบบไหนก็แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับเนาะสำหรับท่านที่ได้รับของช้าช่วงนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดี ยุ่งๆกับ ธุรกิจใหม่คุณผู้ชมผมเปิดทัวร์รับนักท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่จังหวัดตากเนาะยังไงก็ ใครสนใจอยากเที่ยวธรรมชาติเที่ยวน้ำตกอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนะเขาแกะสวยๆครับคุณผู้ชมขายของอีกแล้ว <laughs> นะครับนะวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนมีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ